เทคนิคคือคุณต้องพูดจนกว่าจิตใต้สำนึกคุณจะเชื่อ เมื่อไหร่ที่ครูถามปุ๊บคุณตอบ automatic แบบนั้น จิตใต้สำนึกคุณจะรับคุณแบบ automatic แล้วเขาจะจัดแบบนี้มาให้คุณ เขาเรียกว่าหลอกจิตใต้สำนึกนะคะ ฉันมั่งคั่งมากเลยแก ตื่นมาขายโคตรดี ฉันขายอะไรปังทุกอย่าง ขายดีกับเทกระจาด ขายดีกับเททิ้ง ขายดีกับเสก ขายดีกับหายกลางอากาศ สินค้าฉันโดดเด่นทุกตัว ลูกฉันทุกตัวรักฉันมาก เรากำลังสร้างนะทีมงานคุณภาพคับโลก เรากำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากมาย สินค้าขายดีมากขายยังเกษตร หมดแบบแป๊บเดียวอะไวกว่าแสง สินค้าฉันโคตรขายดี สินค้าโคตรขายดี ฉันขายสินค้าอะไรก็ดี ฉันจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ดึงดูดแต่ยอดขาย ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง สร้างทีมงานคุณภาพยอดเยี่ยม คุณภาพคับแก้ว ทีมงานเก่งกว่ากูทุกคนนะ แต่รักและศรัทธาในตัวเรา มีทีมงานที่ขายเก่ง ขายดี ขายปัง ขายง่ายทุกคน มีทีมงานที่สร้างทีมงานได้โคตรเก่ง ขายของดีที่สำคัญ ดึงดูดตัวแทนโคตรมหาศาล เราดึงดูดตัวแทนเข้ามาง่ายสบายๆ โคตรง่ายโคตรสบายตัวแทนพี่โคตรเก่งโหตัวแทนพี่มหาศาลโหตอนนี้ตัวแทน inbox มาเพียบโหขายโคตรดี ขายโคตรง่าย ขายโคตรปัง ยอดขายดีมาก ขายดีขายหมดขายโคตรโคตรสั่งมาปุ๊บหมดปั๊บหมดปั๊บมีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะคะโรงงานปวดหัวจี๊ดเลยจี๊ดเลยจะทำตังไหนขายดีทุกวินาทีมีทีมงานโคตรส่งพลังเหลือเฟือฉันเป็นที่รักของทุกคนและใครเจอฉันโคตรโชคดีใครทำงานกับฉันโคตรโชคดีทีมงานฉันโคตรเก่งโคตรทรงพลังโคตรมีตังโคตรรวยโคตรซื้อง่ายเจอลูกค้าซื้อง่ายที่สำคัญลูกค้าใช้ดีเป็นตัวแทนอีกเจอแต่คนรักและศรัทธาในตัวฉันขายโคตรดีทีมงานพี่โคตรเยอะพี่นะทั้งขายปลีกขายส่งตัวแทนเข้ามาทุกทางเยอะไปหมดงงไปหมดผลลัพธ์มาแล้วแม่โอ้โหตอนนี้มาอย่างกับสายน้ำแม่มาทุกวินาทีโอ้โหตัวแทนพี่มั่งคั่งมากน้องทุกวันนี้ตัวแทนนับไม่ทันนับล้านล้านคนแล้วเนี่ยขายใครก็ขายดีคนเยอะแยะดักเดือนกูมั่งคั่งเหลือเฟือโอ้โหขายดีครูขายดีนี่ก็เททิ้งขายดีแบบมาปุ๊บหมดปั๊บมาปุ๊บหมดปั๊บฉันสร้างยอดขายวันละ10 ล้านฉันนี่แหละ10 ล้านจะทำให้ดูฉันนี่แหละของจริงกูนี่แหละแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งกูโคตรขายดีกูแม่งโคตรขายดีกูแม่งโคตรมั่งคั่งกูแม่งโคตรรวยฉันมั่งคั่งมาก ทุกการกดโพสต์ของคุณต้องใส่พลังงานลงไปว่ากูแม่งมั่งคั่งกูแม่งมั่งคั่งดูสิ Facebook แม่งให้กูโพสต์แบบ unlimited มั่งคั่งกว่ากูอะ พูดไปเลยกูโล่งโปร่งสบายกูหลุดพัฒนาการแล้ววันนี้กูตื่นรู้พูดแม่งเลยตื่นรู้ทุกวันตื่นรู้แม่งทุกวินาที รวยเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ตอนนี้หนูรวยในอารมณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ค้นพบมหาเทพอยู่ในทีมงานเราเจอดาวเราเจอเพชรเราเจอเพชรน้ำดีมาแล้วเพชรน้ำดีเข้ามาหาพี่ทุกช่องทาง inbox ไลน์โทรมาถึงบ้านมาหมดเพชรน้ำดีวิ่งเข้าหาพี่แบบทะยานเลยเจอคนแบบครูนี่แหละอยู่ใต้องค์กรเยอะเลยคนแบบครูวิ่งเข้ามาหาคุณเยอะคนแบบครูคือคนตื่นรู้ด้วยตัวเองคนที่แม่งโชนแสงด้วยตัวเองคนที่แม่งโคตรเก่งเลยเพชรน้ำงามวิ่งหาเราทุกวินาทีทุกวินาทีของฉันคือความมั่งคั่งเมื่อฉันลืมตาตื่นความมั่งคั่งก็กระโจนเข้าหาฉันแล้ว เมื่อฉันหายใจความมั่งคั่งก็ถาโถมเข้าใส่ฉันอย่างไม่บรรยักบรรยังโอ้ยลูกค้าพี่เต็มร้านทุกวันนี้เนืองแน่นมากและสิ่งที่ครูสอนวันนี้จะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาลค่ะ คำพูดแบบนี้มันไม่ใช่คำพูดที่จะมาให้ฟรีๆนะคะแต่อย่าลืมนะครูมีของเยอะดังนั้นนะคะเอาไปซะคุณสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้คุณจะดึงดูดยอดขายได้ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เป็นต้นไปหลังจากครูจบคลิปเพราะคุณจะเกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขึ้นกับคุณตลอดเวลาวันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะสตาร์ทพลังมหัศจรรย์ที่ตัวคุณกดปุ่มเปิดค่ะ แล้ว on air ค่ะตลอดกาลค่ะตราบเท่าที่ลมหายใจคุณยังมีปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณทุกวินาทีนะคะนี่คือคำวาจาสิทธิ์จากครูสิตาที่ให้พวกเราวันนี้นะคะชีวิตคุณเลือกได้คุณคือผู้เลือกชีวิตคุณค่ะคลิปนี้คุณต้องดูจนคุณเป็นแบบครู ครูถ่ายทอดเพื่อให้ลูกศิษย์ครูเก่งกว่าครูเป็นร้อยเป็นล้านเท่าครูถึงบอกทุกเม็ด ดึงดูดคนแบบครูให้มาอยู่ในองค์กรคุณ ดึงดูดคุณให้เป็นแบบครู ในสไตล์คุณ ดึงดูดความเก่งของครูทุกเม็ดให้มาเป็นคุณ เพราะครูอนุญาตวันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคุณคอยดูนะวันนี้นะคะลูกศิษย์ครูจะขายของกันแบบเททิ้งหมดความหม้อความไหสั่งกันใหม่สั่งกันเป็นแบบมหัศจรรย์คนที่ได้คือคนที่ปิติค่ะคนที่ได้คือคนที่รับค่ะคนที่ได้คือครูหนูกินและคำที่ครูพูดหนูรับค่ะหนูฉีดเข้าไปแล้วหนูเป็นมันตอนนี้เลยครูคุณจะขายแบบเททิ้งในวันนี้1,000,000%ก็ย้อนดูนะคะคลิปนี้สุดยอดมากนะคลิปนี้สามารถนะสร้างยอดธุรกิจเป็นพันๆล้านได้นะคะสำหรับใครที่ได้ดูก็เป็นโชคดีของคุณไปแชร์แบบปิติค่ะแชร์แบบไม่ต้องคิดนะแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะดูครูทั้งวันเนี่ย ถามว่าชีวิตจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยน1,000,000%วันนี้ไม่ใช่แค่วิตามินธรรมดาลูกวันนี้มันโคตรวิตามินนะคะ1ขวดดีใจเหมือน1ล้านนะลูกนะขอบคุณเงินหอมเงินนะคะขอบคุณสินค้ารักมากๆแล้วยอดหนูจะฟู unlimited